สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ช้างศึกกระหึ่มโลกประกาศอันดับทัพช้างศึกทีมชาติไทยพุ่งขึ้นท็อปของโลกฟุตซอล World Ranking นะครับประกาศอันดับโลกล่าสุดในเดือนเมษายนทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับพุ่งท็อป ยี่สิบหก ของโลกรั้งอันดับที่สี่ของทวีปเอเชียถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเช้านี้เลยนะครับโดยทีมชาติไทยของเราอันดับพุ่งพรวดเลยนะครับพุ่งไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลกซึ่งก็รั้งอันดับที่สี่ของทวีปเอเชียนะครับโดยเป็นรองเพียงแค่อิหร่านญี่ปุ่นและอุซเบกิสถานเท่านั้นนะครับโดยสิบอันดับแรกของทวีปเอเชียมีดังนี้ หนึ่ง อิหร่าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า คะแนนอันดับโลกอยู่ที่อันดับหกของโลก สอง ญี่ปุ่น หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คะแนนอันดับโลกอยู่ที่สิบสองของโลก สาม อุซเบกิสถาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ของโลก สี่ ไทย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ ยี่สิบหก ของโลก ห้า ออสเตรเลีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ของโลก หก อินโดนีเซีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ สามสิบแปด ของโลก เจ็ด เวียดนาม หนึ่งพันเก้าสิบสาม คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ สามสิบเก้า ของโลก แปด อิรัก หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ของโลก เก้า คีร์กิสถาน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ สี่สิบห้า ของโลก สิบ คูเวต หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับโลกอยู่ที่ สี่สิบแปด ของโลกส่วนท็อปสามของโลกประกอบไปด้วยอันดับที่หนึ่งของโลกบราซิล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คะแนนอันดับที่สองของโลกสเปน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน อันดับที่สามของโลกโปรตุเกส หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คะแนน ศุภณัฏฐ์เหมือนตานรกทีมชาติไทยสถานการณ์เปลี่ยน ลุ้นจับตาดูให้ดีๆนะครับสถานการณ์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากับเลสเตอร์ซิตี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่หลังกลายเป็นประเด็นใหญ่สำหรับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์อังกฤษที่มีเจ้าของเป็นคนไทยประกาศแยกทางกับเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือใหญ่ของทีมปิดฉากการคุมทีมสี่ปีเต็ม ด้วยผลการแพ้ห้านัดจากหกนัดหลังสุดกระทั่งที่ทีมตอนนี้หล่นในโซนท้ายตารางคะแนนปิดฉากสี่ปีบนถิ่น King Power Stadium จากการแยกทางของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครั้งนี้นะครับ ต้องจับตามองอนาคตของศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะแบงก์กองหน้าในวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติไทยที่ก่อนในนี้ได้รับคำชมจากเบรนแดน ร็อดเจอร์ถึงความสามารถเกินอายุและมีโอกาสที่จะคว้าไปร่วมรังเลสเตอร์ซิตี้หลังจบการใหม่นี้ แต่หลังจากนี้เลสเตอร์ซิตี้จะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือคนใหม่ซึ่งนั่นย่อมส่งผลต่ออนาคตของศุภณัฏฐ์เหมือนตา หลังจบฤดูกาลนี้นะครับอาจจะจำเป็นต้องมีการทดสอบฝีเท้าอีกครั้งภายใต้กุนซือเลสเตอร์ซิตี้คนใหม่เพื่อการตัดสินใจ หัวหน้าโค้ชคนใหม่และครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะได้ลุยยุโรปตามความฝันหรือไม่ เซนอเปิดสถิติสุดเจ๋งชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยดวลกัมบะโอซากะ โทรุโอนิกิเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากส่งชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกของเดือนเมษายนบนเวทีเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นยืน สิบเอ็ด ตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรุกดวลกับกัมบะโอซากะชนาธิปมาด้วยความมุ่งมั่นแต่ต้องเล่นตามแทคติกของยอดกุนซือโทรุโอนิกิที่วางเอาไว้ล่าสุดทางสื่อลูกหนังทางด้านสถิติทางต่างประเทศเปิดสถิติสุดเจ๋งของชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นเมเกอร์ทีมชาติไทยที่ดวลกัมบะโอซาก้าบนเวทีเจลีกญี่ปุ่น ลงสนาม หกสิบสี่ นาทีส่งบอลทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ครั้งส่งบอลสำเร็จ สี่สิบสี่ ครั้งอัตราการส่งบอลสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่งบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย หก ครั้งเข้าแย่งบอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้งเรียกฟาวล์ สี่ ครั้งซึ่งมากที่สุดของทีมในเกมนี้ ดวลชนะบนพื้นอีก ห้า ครั้งนะครับ โอนิกิตาสว่างซื้อนอกเปิดเกรดชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยตัวจริงเจลีกดวลกัมบะโอซากะโทรุโอนิกินะครับยอดกุนซือจอมเทคนิคเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากโดยการส่งชื่อชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นเมเกอร์ทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเดือนเมษายน ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นคือเจได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแถมได้รับโอกาสลงสนามมากถึง หกสิบสี่ นาที โดยสื่อนอกตัดเกณฑ์ให้กับชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยของเราได้รับคะแนนมากที่สุดภายในทีมในเกมนี้ถึง หกจุดแปด คะแนนนะฮะ รู้ตัวปัญหาแล้วโทรุโอนิกิเปิดเผยสาเหตุทำให้ฟอนตอเร่ฟอร์มร่วงควันหลงหลังจากเกมที่คาวาซากิฟอนตอเร่ต้นสกัดชนาธิปบุกพ่ายคารังกัมบะโอซาก้า สองศูนย์ โทรุโอนิกิยอดกุนซือจอมทั้งออกมาเปิดใจหมดเปลือกถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้คาวาซากิฟอนตอเร่ฟอร์มร่วงถึงขั้นทำให้ทีมบุกไปแพ้กัมบะโอซาก้าว่าปัญหาทุกอย่างมาจากการจัดการของตัวเขาเอง ผมไม่คิดว่ามันเป็นการบุกที่ยากแต่ผมก็ต้องการบุกด้วยความกดดันที่มากขึ้นหวังว่าจะทำประตูให้ได้นักเตะสู้กันได้ดีแล้วแม้ผู้เล่นจะมีจำนวนน้อยกว่าดังนั้นผมคิดว่าปัญหาเป็นของผมโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปสโมสรคาวาซากิฟอนตอเร่นะครับต้นสกัดของชนาธิปมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่าแกมปัสเอในวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ เอส ที Scout นะครับเปิดเผยสี่ข้อศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยเหมือนเออร์ลิงโลซาโนอย่างไร กองหน้าไทยรายนี้ไม่ธรรมดาฟุตบอลทาเลนต์เซาส์นะครับเว็บไซต์ชื่อดังต่างประเทศที่รวบรวมโปรไฟล์ของเหล่าบรรดานักเตะ wonderkid จากทั่วทุกมุมโลกยกให้เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาศูนย์หน้า wonderkid ในวัย ยี่สิบ ปีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขาคือหนึ่งแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดของทวีปเอเชียณตอนนี้โดยว่าเขาเปิดเผยสี่ข้อของศุภณัฏฐ์เหมือนตามีความเหมือนกับเออร์วิงโรซาโนกองหน้าตัวเก่งจากสโมสรนาโปลีทีมยักษ์ใหญ่ในศึกกัลโชเซเรียอิตาลี โดยระบุว่ามีความเร็วเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมีไหวพริบดีและการจบสกอร์ที่เฉียบคมโดยดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้มีความเร็วเทคนิคยอดเยี่ยมไหวพริบดีและการจบสกอร์เฉียบคมอีกทั้งยังเปรียบเทียบสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเออร์วิง เลอซาโนดาวยิงร่างเล็กทีมชาติเม็กซิโกของนาโปลีด้วย งานเข้าแล้วนะครับญี่ปุ่นอัปเดตตารางคะแนนเจลีกฟอนตาเร่ทีมชนะทิพย์สถานการณ์พลิก งานเข้าต้นกัดชนะทิพย์แนวรุกทีมชาติไทยซะแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะ คาวาซากิฟรอนตาเร่เป็นทีมที่เป็นทีมเต็งลุ้นแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นในวันนี้ล่าสุดสถานการณ์พลิกเมื่อโทรุโอนิกิพาทีมบุกพ่ายคารังต่อกัมบะโอซาก้า สองศูนย์ ส่งผลให้ณตอนนี้คาวาซากิฟรอนตาเร่อันดับรูดคราวลงไปอยู่อันดับที่สิบสองของตารางคะแนนแข่งเจ็ดนัดเก็บได้เพียงแค่แปดคะแนนเท่านั้นมีแต้มห่างส่งโซนตกชั้นเพียงแค่สองคะแนนแต่โชคยังดีนะครับที่ฤดูกาลนี้เจลีกเอาทีมตกชั้นเพียงแค่หนึ่งทีมไม่งั้นจากทีมลุ้นแชมป์กลายเป็นทีมลุ้นหนีตกชั้นแน่ๆ ใครก็ได้ช่วยผมทีเทียโก้นะครับนักชกบราซิลวอนบ้านเกิดหลังโดนริบแชมป์มวยไทยโลกหมดหนทางทำมาหากิน จากกรณีที่ติโก้เตเชรานักมวยชาวบราซิลหัวใจเขมรที่เดินทางไปคว้าแชมป์มวยไทยโลกรุ่นมิดเดิลเวทที่ประเทศเยอรมนีถูกองค์กรมวยไทยโลก สั่งริบแชมป์นะครับรวมทั้งแบนจากการแข่งขันในระดับนานาชาติทั้งหมดโดยสาเหตุเกิดจากการที่นักชกสัญชาติบราซิลในวัย สามสิบห้า ปีออกมาประกาศว่ากุนขแมร์ศิลปะการป้องกันตัวของกัมพูชาคือต้นกำเนิดของมวยไทยเจ้าตัวก็พร้อมที่จะผลักดันมวยเขมรนะฮะไปสู่เวทีระดับโลกรวมถึงในช่วงที่คว้าแชมป์ก็ได้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการนำธงชาติกัมพูชาขึ้นไปชูทำให้ทางองค์กรมวยไทยโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ มีมติให้ถอดออกจากตำแหน่งแชมป์โลกในทันทีและออกคำสั่งแบนเจ้าตัวจากการแข่งขันในระดับนานาชาติที่องค์กรรับรองทุกรายการซึ่งแน่นอนงานนี้เรียกว่านักมวยชาวบราซิลจะหมดสิทธิ์หากินในวงการมวยไทยอย่างแน่นอนแล้ว ล่าสุดติโก้เตชราออกมาโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์เพื่อขอให้สื่อในบ้านเกิดช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้ถึงแฟนๆชาวบราซิลถ้าใครมีช่องทางติดต่อสถานีโทรทัศน์บราซิลหรือใครมีอำนาจช่วยติดต่อหาผมทีผมต้องการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่ผมโดนกล่าวหาว่ามุ่งร้ายต่อมวยไทยผมไม่ต้องการแชมป์เพราะทุกคนคงรู้ว่าใครคือแชมป์ที่แท้จริงแต่เรื่องนี้ผมอยากให้คนบราซิลรับรู้ สำหรับติโก้เตชาร่านักมวยชาวบราซิล เดินทางมาหากินในบ้านเราในประเทศไทยโดยฝึกซ้อมที่จังหวัดภูเก็ตเคยขึ้นชกเวทีมวยไทยหลายรายการของบ้านเราทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยไฟท์มวยช่องแปดและมวยไทยไฟเตอร์ เอ็กซ์ มาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าทำตัวเองแท้ๆนะครับ นี่คือสู่ข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบเมษายน